อันนี้คือตอนยืนนะจ๊ะ
อ่าวิดีโอยังครับอ่าวิดีโอเดี๋ยวจะครูจะนับหนึ่งสองสามนะครับแล้วลูกๆถือโบกมือ bye bye นะครับพร้อมแล้วบอกนะ อ่าพร้อมนะครับเอาโบกมือ bye bye ครับ bye bye เลย bye bye เลย bye bye เลยครับ bye bye ต่อนะครับ bye bye ต่อนะครับ bye bye ต่อไหมลูกอีกช็อตหนึ่ง โอเคเรียบร้อยสวยงามขอบคุณท่านอาจารย์เบียร์เดี๋ยวไปพบกันต่อในไลฟ์สดคนตื่นธรรมนะครับเด็กๆกลับห้องได้เลยนะครับไปที่ห้องมีให้ดูนะครับ
นักศึกษาทั้งหมดทำความเคารพ
อย่าลืม
นักศึกษาทั้งหมดหยุด แยกย้ายเข้าชั้นเรียนได้ค่ะ
คนที่ลงชื่อไว้สี่ร้อยกว่าคนนะครับให้ขึ้นไปที่ช่องประตูชั้นห้านะครับ
งานมาแล้วจ้า อาอาจารย์ต้องเดินเลยครับไม่งั้นไปไม่ถึงแน่นอนไม่นั้นไปไม่ถึงแน่นอนครับอาจารย์ เยอะมากจ้ะ ยังไง ถ้าถ่ายรูปยังไงก็ไม่ถึงห้องประชุมแน่จ้ะวันนี้สิบโมงก็ไม่ถึงจ้ะ ที่ไหนเหรอ อีเทค ครับ อีเทค ชลบุรีครับ อีเทค โรงเรียน อีเทค ไอ้วิทยาลัย อีเทค ขอโทษทีครับไม่ใช่โรงเรียนนะเป็นวิทยาลัย อีเทค ชลบุรี วิทยาลัยเทคโนโลยีภาคตะวันออก อีเทค ชลบุรีครับผม
ถ่ายเปล่า เขาบอกไม่ยอมไม่ยอมถ่ายรูปหนูเลย อ้าวแม่ถอดแมสจะเห็นหน้ารู้ไหมอ่ะ แล้วถอดแมสจะรู้ว่าหน้าตาหนูเป็นใครลูก
<laughs> เดี๋ยวจะเริ่มบรรยายตอนประมาณเก้าโมงสิบนาทีนะ ประมาณเก้าโมงสิบนาทีน่าจะถึงที่บรรยายสถานที่บรรยายเพราะมันต้องเดินมา สักระยะหนึ่ง ตอนนี้น้องแหลมไปดูไอทีอยู่นะไปดูไอทีไปติดตั้งอุปกรณ์อยู่ คนเยอะมาก เยอะมากโอ้ my god เป็นหมื่นนะนะ น่าจะเป็นหมื่น ถึงแล้ว ห้องประชุม
ถ้าร้องก็พอดี น่าจะได้โอเค เดี๋ยวมาอีกรอบ เชิญครับ
อาจารย์ขึ้นเลยหรือว่านั่งข้างล่าง
กลางกลาง
ท่านผอครับให้อาจารย์นั่งตรงไหนก่อนครับหรือว่าขึ้นได้เลย
ขึ้นได้เลยครับ
ฝั่งฝั่งไหนก็ได้ใช่ไหมครับ ขอโทษครับ แหลม อันนี้เลยเนาะ ลืมติดไมค์
ไม่เป็นไรพี่ ถูกแล้วมันต้องอย่าง
ไม่ใช่ตอนแรกก็ลืมติดไมค์ข้างล่าง
อ๋อ
ตอนอาจารย์พูด ครับผมขอบคุณ
ตั้งไหนดีวะ
เดี๋ยวตอนนี้สัญญาณพร้อมแล้วบอกนะครับ ครับ ก็สวัสดีท่านอาจารย์เบียร์อีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ วิทยาลัยเทครู้สึกเป็นเกียรติอย่างมากนะครับที่ ได้รับเกียรติจากท่านอาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมนะครับแล้วก็เมื่อช่วงสักครู่นี้เราได้ไปทักทายเด็กเด็กที่มาเรียนในวันนี้ของวิทยาลัยเนี่ยที่บริเวณที่เราเข้าแถวแต่ว่า เพื่อให้เกิดความเหมาะสมและช่วงนี้เป็นหน้าฝนเราก็เลยขึ้นมาคุยกันต่อแล้วนะครับท่านอาจารย์เบียร์บนห้องประชุมที่เราเตรียมไว้แล้วก็เป็นกลุ่มเด็กที่เขาประสงค์ที่อยากจะฟังจริงๆนะครับเพราะว่าการฟังธรรมในมุมมองผมเนี่ยมันมันไม่สามารถบังคับได้แล้วถ้าบังคับมันจะเกิดความมันน่าจะไม่ได้บุญใช่ไหมท่านอาจารย์เบียร์ฉะนั้นเราก็เลยเอาเป็นเด็กที่ ขึ้นมาแล้วเขาอยากฟังจริงๆนะครับตอนนี้คิดว่ายังขึ้นมาไม่หมดเพราะว่ายังมีเลิกแถวแล้วเราไม่ได้ขึ้นลิฟต์รอขึ้นบันไดมาอีกก็ถือโอกาสช่วงนี้คุยกันกับท่านอาจารย์เบียร์ไปเลยเริ่มไปเลยแบบสบายๆต้องขออนุญาตท่านอาจารย์เบียร์นะครับเพราะว่า เท่าที่ติดตามท่านอาจารย์เบียร์มาเนี่ยผมมีความรู้สึกว่า เป็นการฟังธรรมะแบบสบายๆสไตล์ท่านอาจารย์เบียร์วันนี้ลูกๆที่มีคำถามก็สามารถถามได้นะครับแต่เราคงไม่ให้ยกมือแล้วถามนะก็ให้ไปส่งคำถามในเพจที่อาจารย์บอกเพจวิไลเรานะในหน้าที่ครูโพสต์ส่งคำถามได้เดี๋ยวจะอ่านให้นะครับแต่ว่าคำถามที่มีมาแล้วใน ยี่สิบถึงสามสิบ ข้อในเตรียมไปแล้วผมค่อยว่ากันอีกทีในช่วงต้นนี้ก็อยากจะให้ท่านอาจารย์เบียร์ได้ทักทายเด็กๆอีกทีครับตรงนี้ เอฟ ซี ตัวจริงนะครับทั้งหมดเนี่ยตัวแทนแล้วกันผมว่าเยอะกว่านี้แหละ
ก็สวัสดีทุกคนด้วยเนาะอนุโมทนาพวกเราทุกคนด้วย ก็อันนี้เป็นครั้งแรกที่อาจารย์มาเนาะแล้วก็ไม่เคยเห็นเด็กเยอะขนาดนี้ เห็นว่าที่นี่มีเป็นหมื่นคน เยอะมากไม่เคยเจอมาก่อนแล้วเมื่อกี้ก็คือเข้าแถวกันก็คือแบบ เป็นหนอนเลยนะแต่ว่าแต่ว่ามันเงียบมันเงียบดีแสดงว่า มารยาทพวกเราถูกฝึกฝนอบรมมาอย่างดีแล้วก็มีระเบียบวินัยและอาจารย์ดูวิดีทัศน์ที่พวกเราเข้าแถวกันใช้เวลาไม่เกินสี่นาที สามารถรวมตัวเข้าแถวกันเองได้โดยไม่ต้องมีใครมาบังคับกฎเกณฑ์อะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องมีใครมาวิ่งร้องแร่แหกกระเชิงก็คืออยู่ในเพลงสองเพลงที่กำหนดไว้ซึ่งมันเป็นอะไรที่ดีมากแสดงให้เราแสดงให้เห็นว่าพวกเราเนี่ยมีระเบียบวินัยสิ่งสำคัญที่สุดในการใช้ชีวิตคือวินัย วินัยเนี่ยเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าความเพียร ความเพียรพยายาม ในการทำทุกสิ่งทุกอย่างให้ประสบความสำเร็จตามที่ตัวเองเนี่ยมุ่งมั่นปรารถนาหรือตั้งเป้าหมายไว้อันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีที่ควรแก่การรักษาตัวนี้ไว้ไม่ใช่ว่ารักษาเฉพาะที่นี่เรียนจบไปแล้วกลับไปเละเทะเหมือนเดิมไม่ใช่แต่ว่าถ้าเรารักษาตั้งแต่วันนี้แล้วรักษาต่อไปอันนี้จะเป็น ผลดีกับชีวิตของพวกเรากันเองอืม
ครับอ่ะทีนี้ก็เกิดจากท่านอาจารย์เบียร์ไว้พวกเราส่วนใหญ่และการท่านที่อยู่ในห้องนี้และที่ดูไลฟ์อยู่นะครับผมเชื่อว่าโดยเฉพาะวัยรุ่นเจนนี้นะส่วนใหญ่จะรู้จักท่านอาจารย์เบียร์จากคลิปสั้น คลิป TikTok ใช่ไหม YouTube คลิป Reel ใช่ไหมครับสั้นๆแล้วก็น้อยคนจริงๆที่จะรู้ประวัติท่านอาจารย์เบียร์จริงๆว่ากว่าจะเป็นท่านอาจารย์เบียร์เนี่ยท่านอาจารย์เบียร์ได้ผ่านอะไรมาสารพัดเลยนะครับซึ่งผมก็ดูมาบ้างยอมรับว่าดูมาบ้างนะครับแต่เด็กๆส่วนใหญ่จะมารู้ตอนเป็นอาจารย์เบียร์แล้วอ่าทีนี้ก่อนที่จะมาเป็นท่านอาจารย์เบียร์เนี่ยท่านอาจารย์เบียร์ได้ เป็นคนปกตินี่แหละใช้ชีวิตแบบปกติแบบเต็มที่ยังไงอยากให้ท่านอาจารย์เบียร์เล่าประวัติท่านอาจารย์เบียร์พอสังเขปให้เด็กๆได้เป็นแนวทางในการคิดนะครับ
ฟังมันแปลกๆเหมือนกันนะทุกวันนี้กูไม่ปกติแล้ววะเนี่ย
ทุกวันนี้ดีอาดีกว่าปกติใช่ไหม
ใครเคยได้ยินได้ฟังประวัติอาจารย์บ้างแล้วยกมือหน่อย มีบางส่วน ในที่นี้มีใครไม่รู้จักอาจารย์บ้าง ไม่น่ามีเพราะว่าสมัครใจเต็มใจในการมา ทีนี้ประวัติอาจารย์เนี่ยจริงๆไม่มีอะไรเหมือนพวกเราทุกคนเรียนม.ปลายเสร็จแล้วก็เรียนมหาลัยม.กรุงเทพตอนม.ปลายจะเรียนจบจากมหาวิทยาลัยจากมาโรงเรียนมัธยมวัดหนองจอกม.ต้นเนี่ยเรียนโรงเรียนเซนต์เทเรซาม.ปลายเรียนโรงเรียนมัธยมวัดหนองจอกแล้วก็มหาวิทยาลัยเรียนมหาวิทยาลัยกรุงเทพหลังจากนั้นก็ไป ทำงานตามปกติก็เละเทะอาจารย์เรียนปริญญาตรีหกปี ไม่ใช่เรียนคณะแพทย์นะกูซิ่ว ก็คือซิ่วสองปีแรกสองปีแรกเนี่ยเรียนคณะธุรกิจแต่บริหารธุรกิจต่อไปไม่รอดก็ซิ่วแล้วก็ที่มอกรุงเทพไปแหละแล้วก็ซิ่วย้ายคณะจากบริหารธุรกิจก็ไปเป็นคณะนิเทศศาสตร์ก็มหามหาวิทยาลัยกรุงเทพก็เรียนหกปีเต็มที่มหาวิทยาลัยเดิมแต่แค่ย้ายคณะแล้วก็จบมาด้วยเส้นยาแดงผ่าแปดนี่กลับตัวกลับใจแล้วนะจากเกรดเฉลี่ยไม่ถึง สองจุดศูนย์ ก็ต้อง retire ใช่ไหม เวลาถึง สองจุดศูนย์ เนี่ยถึงจะสามารถจบปริญญาตรีได้อาจารย์ก็เอาแค่พอจบเอาพอหอมปากหอมคอก็กบมาได้เกรดเฉลี่ย สองจุดศูนย์เจ็ด
โอ้
เออเอาโดยพอประมาณจบมาแบบเส้นยาแดงผ่าแปดเอาให้จบมาแล้วตอนจะจบเนี่ยคือไม่ได้จบแบบธรรมดาเลยนะจบตอนเป็นพระ เพราะว่าคิดว่าตัวเองเนี่ยจะเรียนจบในภาคเทอมนี้เทอมสุดท้ายก็เลยชิ่งไปบวชก่อนเลยเพราะกูกะว่าพระเหลืองนี่คุ้มครองกูแน่กูจะต้องจบปริญญาตรีด้วยพระเหลืองนี้แน่นอนปรากฏติด เอฟ หนึ่งตัวจบไม่ไม่จบก็เลยพลาดพระไม่ช่วยหาอะไรเลยเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยเราก็เลยต้องไปเรียนต่อในช่วงซัมเมอร์เป็นตัวสุดท้ายตัวเดียวเพื่อให้จบทันกับเพื่อนพร้อมรับปริญญาพร้อมกันก็เรียนจบก็บากหน้าไปขออาจารย์ว่าเออเราขอนะในฐานะเป็นพระเราไม่สะดวกมาเรียนเขาก็ให้เราแค่มาสอบกับส่งงานก็เรียนจบมาด้วยเกรดเฉลี่ย
พระไม่ช่วย
สองจุดศูนย์เจ็ด
สองจุดศูนย์เจ็ดตอนปริญญาตรี
ปริญญาตรี
สมัยมัธยมเรียนเก่งไหมท่านอาจารย์เบียร์
มัธยมก็ไม่ได้เรียนเก่งก็ประมาณเกือบเกือบสามไม่ได้เรียนเก่งอะไรเกือบเกือบสามแต่ว่ามีระเบียบวินัยมากกว่ามากกว่าเพราะเป็นเด็กกิจกรรมเป็นเด็กกิจกรรมเป็นประธานชมรมเยาวชนนักประชาสัมพันธ์เป็นประธานนักเรียน เป็นสารพัดเป็นได้ในกิจกรรมทั้งหมดที่เป็นแต่เราก็เลยว่าเราไปแบ่งเหมือนมันอย่างละครึ่งแต่มีวินัยถ้าเวลาเข้ามหาลัยเนี่ยเราเคยอยู่ในแบบของวินัยมาตลอดแต่ปรากฏว่าเราโดนบังคับมาเยอะพอเรามหาวิทยาลัยเข้าปุ๊บก็ใจแตกเลยทีนี้ปล่อยเลยใช่ปล่อยเลย
ปล่อยนะมหาลัยปล่อยเอกชนด้วยทีนี้ เท่าที่ดูประวัติท่านจะเรียนตอนมัธยมจริงๆท่านจะเรียนก็มาจากครอบครัวที่ที่ก็ฐานะก็น่าจะปานกลางหรือว่ามี
ปานกลางใช่
มีเขาเรียนมอกรุงเทพได้ก็เทอมแพง
ใช่ ก็ไม่ได้มีอะไรลำบากทุกอย่างก็ happy แต่คนคือเรา happy เกินไปไง happy เกินไปจนล้างผลาญพ่อแม่ไม่เหลือเลยเพราะเรา happy เรามีความสุขกับการใช้เงินมากแต่เราไม่เคยหาเงินเองไงเรารู้สึกว่าการที่แบมือขอมันง่ายเราก็เลยพยายามขอตลอดค่าเทอมเทอมหนึ่งประมาณถ้ายุคอาจารย์เนี่ยน่าจะประมาณเกือบเกือบสี่หมื่นถ้ายุคนี้น่าประมาณเกือบหกหมื่นแล้วมั้ง
ครับ ครับ แพงแพง
อ่าพออายุอาจารย์เนี่ยเกือบสี่หมื่นเวลาอาจารย์ขอค่าเทอมอาจารย์ก็คือก็ขอเท่าเท่ากับยุคสมัยเนี่ยก็คือประมาณเกือบเกือบหกหมื่น
โอ้
ก็คือขอบวกเพิ่มขึ้นไปพยายามยัดเยียดเอาค่านั่นค่านี่ค่านู่นให้พ่อแม่แต่ไม่มีนะมันเป็นค่าเที่ยวเรานี่แหละแต่เราบอกไปเที่ยวเขาไม่ให้ไงกูก็เลยโกหกเขาซะเลย
แอนออไปขอขอบวกในค่าเทอมไปเยอะเลย
อ่า บวกเพิ่มขึ้นไปนั่นแหละมันเป็นนิสัยแบบเนี้ยมาตลอดแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราทำลายครอบครัวแบบเนี้ยมาเขาก็พยายามหาเงินเต็มที่นะลำบากบ้างไม่ลำบากแล้วแต่เราไม่เคยสนใจความลำบากของเขาเลยจนในที่สุดเนี่ยเราก็เริ่มต้นในการทำงานเริ่มหาเงินเองได้นั่นแหละเริ่มรู้ต้นความลำบากแล้วว่าไอ้ความลำบากในการหาเงินเนี่ยมันลำบากในการใช้ชีวิตหนักหนาสาหัสขนาดไหนเราก็เลยเริ่มต้นในการที่จะขวนขวายในการหาเงินให้ได้เยอะๆเพื่อที่จะได้เอามาเลี้ยงดูเขาตอบแทนเขาที่เขาเคยดูแลเรามาสมัยที่เราเรียนหนังสือเราก็เลยพยายามเริ่มต้นในการขวนขวายในการทำงาน
แสดงว่าตอนทำงานเนี่ยเราคิดได้แล้วในระดับหนึ่งใช่ไหมครับ
คิดได้ระดับเดียว
คิดได้แล้วเพื่อจะจะใช้คืนให้ครอบครัวแล้วล่ะ
ถูกต้องแต่สุดท้ายแล้วเราเหมือนแบบเราก็หา
ครับ
เราหาครั้งแรกที่เราทำงานจบปริญญาตรีเราคิดว่าเราเก่งอ่ะ ครั้งแรกจะยังไม่ได้ทำงานอาจารย์ลงทุนร้านซักรีดก่อนเลยจบมาใหม่ๆปุ๊บลงทุนร้านซักรีดด้วยการไปโกหกพ่อโกหกแม่ทุกอย่างที่จะโกหกได้เพื่อให้เขาลงทุนร้านซักรีดด้วยการไปเซ้งร้านเข้ามาในครั้งแรกก็ไปเซ้งมาปรากฏไปเซ้งร้านจากเพื่อนมาซึ่งร้านมันจะเจ๊งอยู่แล้วเราก็ไม่รู้ ก็ไปเซ้งแล้วก็กลายเป็นให้ที่บ้านเนี่ยไปกู้ยืมเงินมาจากธนาคารเพื่อที่จะเอามาเซ้งร้านนี้ปรากฏอยู่ได้ไม่เกินไม่เกินสี่เดือนมั้งก็เจ๊ง รับแบกรับภาระค่าใช้จ่ายไม่ไหวก็ปิดกิจการขนของทุกอย่างกลับบ้านนั่นก็ทำให้ที่บ้านเป็นหนี้ก้อนหนึ่งแล้วเป็นหนี้ก้อนใหญ่ขึ้นมาประมาณหนึ่งล้านบาทครั้งแรกพ่อแม่ก็ยอมกู้ให้เป็นหนี้เราก็เลยไปทำงานหาเงินเพื่อที่จะเอาเงินเนี่ยมาจ่ายคืนหนี้สินเขาก็เริ่มต้นทำงานประจำครั้งแรกที่ทำงานได้แบบจริงจังก็คือเป็น ลูกค้าสัมพันธ์
แผนกลูกค้าสัมพันธ์
แผนกลูกค้าสัมพันธ์ของบริษัทอีซูซุอ่าแต่เป็นโชว์รูมรถนะเป็นโชว์รูมรถก็เข้าไปทำทำอยู่ได้สามปี เงินเดือนหมื่นสองตั้งแต่ก้าวเข้าไปครั้งแรกปริญญาตรีสามปีก็เงินเดือนหมื่นสอง ไม่มีใครอยากไปไหนเลยอยู่ที่เดิมอยู่เท่าเดิมแต่เราทำงานเนี่ยหัวชนฝามากเลยแต่ในระหว่างสามปีเนี่ยเราก็เก็บประสบการณ์มาตลอดแล้วเราตั้งใจว่าเราจะหางานที่ดีกว่านี้ให้ได้ก็เลยเก็บประสบการณ์ตัวนี้เก็บพยายามทำงานทุกอย่างเก็บผลงานตัวเองเก็บ portfolio ไว้จนวันหนึ่งเราอดทนไม่ไหวแล้วที่นี่เราไปอยู่ที่นี่เราไม่มีความเจริญแน่เลยก็ย้าย ย้ายเราไปย้ายไปทำงานที่ใหม่ก็เป็นอันนี้เป็นบริษัทระดับประเทศแล้วพอเราย้ายเข้าไปปุ๊บเราก็เลยไปเรียกเงินเดือนที่สูงขึ้นเพราะเรารู้สึกว่าความสามารถในตลอดสามปีเต็มของเราเนี่ยเราสะสมความสามารถของเรามาอย่างดีแล้วเราก็รู้สึกว่าเราต้องได้เงินเดือนที่เหมาะสมกับเงินกับความสามารถของเราครั้งแรกก็เลยเรียกก้าวกระโดดเลยจาก หนึ่งหมื่นสองพัน กระโดดไป สองหมื่นห้าพัน เลย เรียกเงินเดือน
สามปีอย่างอีซูซุ
สามปียูสุเงินเดือน หนึ่งหมื่นสองพัน ไม่ขยับพอเวลาไปสมัครที่ใหม่เราก็เลยขอเงินเดือนเขา สองหมื่นห้าพัน แย่ๆเข้าไปว่าจะได้ไหม คนสมัครอาจารย์เนี่ยนั่งสัมภาษณ์โต๊ะเดียวกันเนี่ยเป็นระดับผู้จัดการหมดเลยเพราะตำแหน่งเนี่ยมันเป็นเหมือนตำแหน่งผู้จัดการเงินเดือนมันสูงแต่อาจารย์เนี่ยเงินเดือนเตี้ยมากแล้วเป็นแค่พนักงานธรรมดาไม่เคยเป็นผู้จัดการไม่เคยทำงานด้านการตลาดเป็นลูกค้าสัมพันธ์ธรรมดาต้อนรับลูกค้าโทรหาลูกค้าดูความสัมพันธ์เป็นยังไง
งานหลังบ้านเป็นหลัก
ใช่งานหลังบ้านเราไม่เคยทำไม่เคยรู้การตลาดแต่เราเรียนจบ branding มาแต่เราไม่เคยมีประสบการณ์ จนเขาเห็นทักษะการพูดของเราการ present งานของเราบวกกับความสามารถที่เราเคยทำมาเขาก็ตั้งคำถามว่าเงินเดือนเนี่ยแน่ใจไหมมั่นใจไหมว่าเราจะเอาอาจารย์ก็ตอบว่ามั่นใจเพราะความสามารถผมยังบอกว่าทำไมเงินเดือนถึงได้เรียกก้าวกระโดดขนาดนี้ หมื่นสองพัน มันควรจะเป็น หมื่นห้าพัน ไหมมันไม่ควรจะเป็น สองหมื่นห้าพัน หรือเปล่า อาจารย์ก็อธิบายให้ฟังว่าทำไมเราถึงต้องได้เงินเดือนนี้เราทำงานมาตลอดสามปีเราทำงานมาดีมากทำหัวจนฝาแต่บริษัทเดิมไม่เคยเห็นคุณค่าของเราเราจึงย้ายบริษัทงานถ้าบริษัทนี้เห็นคุณค่าของผมผมจะทำงานที่นี่ ประเมินมันมี probation นี่โปรโปรมันก็มีนี่ช่วงผ่านโปรสามเดือนสามารถทำได้อาจารย์ก็เลยมั่นคงในยืนหยัดในเงินเดือนเขาบอกว่ามีหลายคนนะเงินเดือนน้อยกว่านี้นะแต่บอกว่าผมยืนยันเงินเดือนนี้ครับถ้าทำได้ผมจะทำทำไม่ได้ผมไม่ทำให้พิสูจน์ความสามารถในสามเดือนนี้ปรากฏเขาก็รับเราเข้าทำงานจากสิบกว่าคนเราได้คนเดียว
ครับ
ก็เริ่มต้นทำงานที่นั่นก็ทำงานอยู่หลายปีจนประสบความสำเร็จมีเงินเดือนเยอะๆจากเงินเดือนไม่กี่หมื่นที่เงินเดือน สองหมื่นห้าพัน ก็ขยับไปเงินเดือน ห้าหมื่น
โอ้
แล้วก็อาจารย์ก็ผันตัวไปเป็น consult ที่ปรึกษาด้านการตลาดด้วยก็เลยกลายเป็นเดือนหนึ่งเนี่ยสามารถหาเงินเดือนได้เดือนหนึ่งหลักแสนในทุกๆเดือน
เรื่องนี้คือประมาณสักสิบยี่สิบปี
ใช่ประมาณสิบกว่าปีที่แล้ว
ปีที่แล้วปีที่แล้ว
ใช่นี่คือสิบกว่าปีที่แล้วหลังจากนั้นทำงานประจำไปประจำไปเราก็อยู่ในสายมู มูสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาอ้อนวอนร้องขอรอผลโดนบันดาลเราทำทุกอย่างที่เราสามารถทำได้
ตรงนี้นิดนึงท่านอาจารย์ทำไมในช่วงที่เราหาเงินได้เยอะแล้วล่ะ เรามันน่าจะโอเคแล้วเราต้องตอบแทนครอบครัวได้อย่างที่ท่านอาจารย์เบียร์ต้องการแล้วทำไมมันถึงเข้าไปถึงตรงสายมูได้เรามีเงินแล้วนะเรามีเงินได้เยอะแล้ว
ก็เพราะว่า เราเชื่อไงว่าไอ้เงินที่เราได้